ประโยคประโยคตัวบ่นี่
สาธุขอให้เพลงนี้
สิบ
ดังๆซ้ำหอบฝันในเด้อเป็นเพลงเปิดตัวละไม่สร้างกระแสให้หลาดังๆปังๆเฮงๆไปโดนโดนเด้อสาธุ
ท่องที่ละท่องคาถาที่ละ
โอ้มุงอิงอุงอิงอิงเพียงไอ้เพลงนี้ถือตาต้องใจพี่กระเทย พี่เพศ
อืม
ประเภทเพศเพศเพศ
สามประเภทสามหมู่นั่นละเออสีม่วงสีชมพู
สา ธุ
สีน้ำนวลมันนั่นแม่นเบิดละ เออ ฝากไว้นำครับ
สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องราวของอีหลาน้อยพี่น้อง อีหลาน้อยไปได้ไปทำการบันทึกเสียงนะคะ พี่น้อง เรื่องราวของการไปไปบันทึกเสียงเมื่อวานนี้นะคะ กะเฮ็ดให้อีหลาน้อยรู้สึกว่าอีหลาน้อยบอกว่าเป็นงานที่หินว่าซั่นเออหินแบบใดนะคะ พี่น้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยได้ทำการบันทึกเสียงนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ได้ไปทำการบันทึกเสียงอยู่ที่อำเภอชุมแพนะคะ พี่น้องอยู่ในห้องอัดของอาจารย์ เอ่อ เอิ้นว่าเป็นเรื่องเล่าวของอาจารย์อานนท์นะคะ พี่น้องถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ด้านการเรียบเรียงดนตรีนะคะ พี่น้องสำหรับอาจารย์อานนท์ไม่ว่าจะเป็นเพลงใด ๆ นะคะ พี่น้องเพลงแรงรักพระอภัยมณีกับแมนนะคะ เพลงโชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพลงโชว์ของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ พี่น้องล้วนแล้วแต่อาจารย์อานนท์เพิ่นเป็นผู้เรียบเรียงนะคะ พี่น้องถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์นะคะ และบ่ว่าจะเพลงใด ๆ นะคะ พี่น้องเพลงน้องมิวเพลง ทุกเพลงนะคะ พี่น้องน้ำตาอีหลาน้อยมุนี่กแมนนะคะ พี่น้องสำหรับเรื่องเล่าของความสามารถของท่านอาจารย์อานนท์ เชื้อบุญมานะคะ พี่น้องพร้อมกันนี้นะคะ พี่น้องสำหรับเพลงที่อีหลาน้อยได้นำไปห้องเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือเพลงลำเพลินนะคะ ผู้ที่แต่งแต่งเพลงก็คืออาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะ พี่น้องสำหรับผู้แต่งเนี่ยก็บอกเลยว่าเพิ่นสุดยอดนะคะ บอกว่าเป็นเรื่องเล่าที่ โดดเด่นทุกเพลงนะคะ พี่น้องอย่างเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะ ที่ผ่านมาอีหลาน้อยเองก็ได้ฮ้องไปแล้วก็ถือว่าติดฮอตอันดับโลกเลยทีเดียวนะคะสำหรับเพลงที่อีหลาน้อยไปทำการเอ่อ บันทึกเสียงในครั้งนี้ก็คือเพลง เอ่อสาวส่ำน้อยคอยฮักเด้อพี่น้องเด้อบอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าวของเพลงที่บอกว่าเอาทุก เอาทุกเม็ดเนาะพี่น้องเนาะพอเวลาไปบันทึกเสียงก็บ่คือร้องหนางะหนางานเด้ นะคะให้บอกว่าซุ้มเสียงจะต้องตกเพิ่นว่าหยังลงห้องลงช่องอย่างถูกต้องโอ้ยจังบ่รู้นำเพิ่นดอกนะคะรู้แต่ว่าให้บอกว่าเสี่ยนนท์ออกมาบอกว่าโอ้คันบอกว่าท่านสิว่าสิมา cover เพลงของบอสโจอยู่เอ่อเพลงของบอสโจคือเพลงหยังก็ เมื่อกี้นะแม่จ้า อ่อนซ่อนหลายนะ ว่าจิมานั่น cover เพลงอัน หัวใจนักสู้เออของบอสโจรู้สึกว่าบ่เอาดอกไปหาถ่ายคลิปดีกว่าว่าซั่นแล้วว่านะคะพี่น้องเพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันเป็นเรื่องราวของความยากนะคะพี่น้องบ่แม่นเรื่องธรรมดานะคะอ่าลางคนเข้าห้องอัดเพิ่นฟังแค่ท่อนเดียวเพิ่นก็รู้แล้วเด้บ่ผ่านนะคะพี่น้องถ้าบ่ผ่านก็คือบ่ได้ไปต่อนะคะพี่น้องต้องมีการไปฝึกฝนเจ้าของอีกโอ้ยอีกโดนนะคะพี่น้องห่าลางคนบ่ทันได้มีโอกาสที่จะเข้าสู่การบันทึกเสียงแต่อย่างใดนะคะฉะนั้นแล้วก็ฝึกฝนกันไปบ่ได้หมายความว่าจะบ่มีโอกาสนะคะพี่น้องแต่เรื่องราวของอีหลาน้อยหลายผู้หลายคนก็มาส่งกำลังใจนะคะเรื่องราวของการให้กำลังใจก็เป็นสิ่งดีนะคะพี่น้องแต่บอกเลยว่าอีหลาน้อยบ่ได้เข้าเพิ่งจะเข้าบันทึกครั้งแรกนะคะการบันทึกเสียงของอีหลาน้อยนะคะบอกเลยว่ายาวนานมากณตอนนี้ก็เข้าสู่เพลงบนเพลงที่เก้าบ่คะพี่น้องณตอนนี้นะคะแอดเพลงเองก็เคยได้ลำดับให้ฟังอยู่นะคะว่าอีหลาน้อยมีเพลงหยังแน่นะคะเพลงของอีหลาน้อยก็พูดแล้วอีหลาน้อยก็โอ๊ยแต่สิตูนแฮงนะคะพี่น้องสาธุเด้อ ให้โด่งให้ดังคือจังเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านเด้อเป็นเพลงแรกของอีหลาน้อยเพิ่นว่าเออและที่สำคัญก็คือขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะยังฮักยังหอมอีหลาน้อยตลอดไปโอ้ยเพิ่นรู้จักนะคะพี่น้องเพิ่นอวยพรเป็นตาอีตูนแฮงนะคะพี่น้องอีหลาน้อยบอกว่าเพลงนี้บ่ขอหลายดอกว่าซั่นประมาณสามล้านวิว นะคะหนึ่งวันสามล้านวิวเด้อพี่น้องเด้อซอยๆกันดันๆเด้อแต่จริงๆแล้วก็ เท่าที่ผ่านมาอีหลาน้อยเว้าเท่าใดก็มักจะได้เท่านั้นเด้อพี่น้องเราต้องคอยติดตามเนาะแม่นบ่คะ ส่วนเพลงที่อีหลาน้อยนะคะได้ผ่านการลำดับเรียบเรียงนะคะได้บอกว่าอีหลาน้อยบ่ได้เพิ่งเข้าไปบันทึกเสียงแค่ครั้งแรกนะคะหลายผู้หลายคนมาให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆนะคะในเรื่องราวของการส่งกำลังใจให้ลูกสาวนะคะเพลงอีหลาน้อยนะคะพี่น้องเดี๋ยวไอ้เพิ่นจะคอยลำดับให้ฟังว่ามีเพลงหยังแน่ก็เริ่มต้นนับตั้งแต่เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนะคะนับตั้งแต่เพลงที่เคย cover เพลงพี่สุสายใยนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกก็คือเพลงกอดเขาอุ่นบ่นะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการต้อนรับแบบท่วมท้นนะคะพี่น้องก็เลยได้ตามมาด้วยเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านสำหรับตอนนี้เพลงหอบฝันเด้อพี่น้องเด้อสามสิบกว่าล้านวิวไปแล้วนะคะนี่คือสิ่งดีที่บอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าที่ดีๆมาเว้าสู่กันฟังนะคะส่วนเพลงนี้นะคะพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจะปล่อยนะคะพี่น้องสาวส่ำน้อยคอยฮักเพิ่นสิปล่อยวันที่ยี่สิบแปดนะคะพี่น้องยี่สิบแปดตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะเวลาเก้าโมงตรงค่อยติดตามค่อยถล่มแชร์ถล่มคอมเมนต์นะคะพี่น้องให้อีหลาน้อยดังๆปังๆติดหนึ่งมาแรงนะคะพี่น้องล้วนแล้วแต่เพลงที่อีหลาน้อยเคยได้บันทึกเสียงได้ออกสู่อ่า บอกว่าสู่การรับชมรับฟังของพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะร่วมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะพี่น้องก็อยู่ประมาณแปดเจ็ดเพลงที่ผ่านมานะคะบ่ว่าจะเป็นเพลงเลือกเขาสาอ้ายหนึ่งเขาให้พ่อแน่นะคะพี่น้องยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องคือเป็นเพลงที่ cover เพลงพ่อนะคะพี่น้องแล้วก็ผู้บ่าวคนแรกเอิ่นหักตั้งอีกหน่อยนะคะมาถึงตรงนี้ก็คือเพลงผู้สาวสำสาวสำหน่อยค่อยหักเด้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมเวลาเก้าโมงตรงนะคะพี่น้องหลายผู้หลายคนก็บอกว่าอีหลาน้อยก็ร้องไปหลายเพลงแล้วเป็นหยังเวลาขึ้นเวทีคือจังบ่เอาเพลงเจ้าของล้วนๆเพลงเจ้าของก็มีอยู่แล้วเป็นหยังจังบ่เอานะคะพี่น้องจริงๆแล้วเพลงอีหลาน้อยโดยส่วนใหญ่ก็ยังบ่ทันได้มีเพลงโจโจนะคะพี่น้องเห็นที่จะเป็นเพลงนี้ล่ะนะคะพี่น้องบอกเลยว่าเพลงนี้ออกมาคงจะถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่สามารถนำไปฮ้องหน้าเวทีได้แทบทุกเวทีนะคะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเพลงม่วนๆมันๆนะคะพี่น้องนั่นหมายความว่าคำว่าลำเพลินเนาะพี่น้องของบอสโจนี่คือเป็นเป็นลำเพลินประยุกต์นะคะพี่น้องต้องบอกว่าจังซั่นซะเนาะบอกว่าออกแนวโจโจออกแนวเสดิร์ดนะคะพี่น้องบอกว่าเป็นลำเพลินอ่าที่บอกว่ามีแต่ม่วนนะคะพี่น้องถ้าบ่ซั่นก็คือบอสโจเราก็ถึงได้บอกว่าอันใดดีเราก็เอาอันใดบ่ดีเราก็ต้องถอดออกก่อนนะคะเพลงร่วมสมัยพี่น้องเพลงที่บอสโจนำมาให้อีหลาน้อยฮ้องพ่อแม่แม่ FC ต้องเข้าใจนะคะเพลงหยังกำลังอินเทรนด์เพลงหยังที่กำลังอ่าเข้าสู่โลกโซเชียลโซเชียลกำลังสนอกสนใจก็นำมาให้ลูกสาวได้ฮ้องได้แกะนะคะพี่น้องเพราะว่าการแกะเพลงว่าเป็นเรื่องง่ายๆเด้พี่น้องเราต้องทำความเข้าใจนะคะแต่บ่ละหมายความว่าอีหลาน้อยสิทิ้งเพลงเจ้าของนะคะขึ้นโชว์ห้าเพลงหกเพลงแน่นอนที่สุดต้องมีเพลงเจ้าของบ่ต่ำกว่าสองนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่บอสโจเพิ่นคัดสรรแล้วนะคะพี่น้องเอาจังซั่นเนาะหากว่าท่านใดอยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเพลงของอีหลาน้อยนะคะพี่น้องก็เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นได้ท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะคะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนนะคะส่วนท้ายคลิปบอสโจกับอีหลาน้อยฝากช่องให้กับแอดเพ่นขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะพี่น้องเชิญติดตามรับชมนะคะพี่น้องอย่าลืมฝากไว้ที่ยี่สิบแปดตุลาคมเก้าโมงตรงเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งวันสามล้านวิวขอให้อีหลาน้อยติดหนึ่งวันเอ่อติดหนึ่งมาแรงให้เร็วไวนะคะพี่น้องลองเบิ่งนะคะติดตั้งแต่ชั่วโมงแรกแห้งสิเป็นเรื่องเล่ามหัศจรรย์คักนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าเฮงปังๆจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ